วันนี้จะมาเก็บมะเขือให้ยายไปแกงป่าค่ะ ไปดูกัน
มีเก็บผักอะไรบ้างมะเขือพวงมีไหม
มะเขือพวง
นี่อะไร
ที่ยายบอกว่าที่เจอมะเขือเปราะให้เก็บมาด้วย
อ๋อ โอเคค่ะไปกันค่ะเดินค่ะ
คือคนที่ทำคลิปเขาก่อนไงคะจับนกจับอะไรนะคะ
ครับวันนี้มาเก็บมะเขือพวง ไปแกงป่าครับ
ใช่ค่ะ
มะเขือพวงมะเขือเปราะครับ
วันนี้ของแหนมเอลซ่าไปค่ะแล้วค่ะ
แก่หมดแล้ววะ ได้มานิดหน่อยเดี๋ยวก่อน
โอ้ไอ้นี่ใหญ่จัง
ถือไว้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  นะฮะ เก็บมะเขือพวง เดี๋ยวไปเก็บหลังห้องอีกนะ ดูมะเขือเปราะหน่อย เก็บมะเขือเปราะ มะเขือเปราะ เอาไปแกงป่า ใส่มะเขือเปราะครับ
นี่น่ะ
พอยัง เดี๋ยวก็ไปเอาที่นู่นอีก ที่สวนอีก ไปเดินดูนี่ก่อนพริกก่อนเก็บพริกก่อน พริก
พริกขาวก็คือต้นแต่พริกแดงเหรอ
พริกนี่ไปใส่ลูกเป็นลูกโดดเป็นรอยรอยโรยหน้า พอครับแกง ผัดปลอดสารพิษนี่เนี่ย ไป ถือเอา ดูมะเขือเปราะด้วยมีป่ะน่ะ ลูกใหญ่ๆแค่นั้นน่ะ ไหน
มะเขือเปราะที่ลูกใหญ่ๆเหรอ
นั่นแหละมะเขือเปราะนะ เก็บเอาเก็บเอา นี่ไง
มันเล็กหรืออันใหญ่
นี่ลูกนี้
หล่น
หมวกโดนแล้วเหรอ เหนือย่าง
เหนือแล้ว
เดี๋ยว ผู้ใหญ่ขูดราคาตรงนี้ก่อนนะ
ดูได้ไหมเนี่ย
ขูดขาตรงนี้ก่อนเอาเงี้ยงเดียว
ขาจิ๋ว
เยี่ยมก็ไม่เข้าเว้ย
เฮ้ย
เยี่ยมไม่เข้า เยี่ยมไม่คมว่ะ ครับเก็บมาแค่นี้พอครับ เริ่มคั่วพริกแกงแล้วครับ เดี๋ยวใส่เนื้อหมูลงไปครับ ใส่เนื้อหมูลงไป คั่วพริกแกงในทีแล้วใส่เนื้อหมูลงไป รวนให้เต็มที่ก่อนครับ ก็มีมะเขือเปราะที่ไปเก็บมาวันนี้นะครับ นี่ก็มะเขือพวงนี่นะครับ เครื่องปรุง เดี๋ยวมาดูตอนสุกครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ครับอายขึ้นหวนๆเลยหอม สมุนไพร ใส่ใบกะเพราลงไป ยอดครับ ชิมดูก่อนครับ เกลือพวง เกลือพวงเกลือเปราะ ร้อนครับสด ทั้งเผ็ดทั้งร้อน สุดยอดครับ นะครับ สดร้อนๆครับ มาตรฐานที่เก่า แกงเมื่อไหร่อร่อยเมื่อนั้นเลย
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย ยอด มันแค่ชิมนะ กินข้าวก็อร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก ดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆครับ ตบท้ายด้วยดอกไม้สวยๆครับ ครับ ขอบคุณครับ